สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้อุณหภูมิที่เกาหลีลบเจ็ดค่ะ พอดีอ้อมจะมาซื้อคอติสนะคะ ที่เกาหลีใช่ไหม แล้วก็นี่เราจะมาซื้อหวยกัน เดี๋ยวพามาซื้อหวยเกาหลีกันดีกว่า มันจะเป็นแบบบล็อกบล็อกอย่างนี้นะ แล้วก็คือเอ่อหวยเกาหลีอ่ะจะออกอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็คือวันเสาร์ตอนสองทุ่มกว่าๆนะคะ อย่างร้านเนี้ย เคยมีคนซื้อแล้วแบบว่าได้รางวัลที่หนึ่งด้วยเขาก็จะแบบติดประกาศไว้ เออ ว่าแบบได้รางวัลที่หนึ่งแล้วตรงนี้ใช่ไหมก็จะเป็นใบใช่ไหมคะ ให้เรามาทำการเลือกหวยนะคะ เลือกเบอร์ ก็คือจริง ๆ อันเนี้ยเราติ๊กติ๊กไปแล้วนะคะ มันเซตหนึ่งอ่ะก็คือเอ่อหนึ่งพันวอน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  เราเลือกได้ทั้งหมดหกตัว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 แบบนี้นะ อ่ะก็คือรวมแล้วใบเนี้ยห้าพันวอน แล้วก็เราจะมาซื้อนะคะ กับลุงตรงนี้นะ อันนี้ได้หนึ่งใบละนะคะ โอเค เอ่อนี่ก็그냥 이거 랜덤 하나 จะแบบว่าซื้อแบบเลือกเองหรือว่าสุ่มแบบ random ก็ได้
뭐라는 거야, 너?
เอ่อ하나 빼 마지막 빼요 어
근데 낮에 지하철 타고 다니니까 외국인들이 워낙 많아가지고.
아,
예.
그 장사하는 사람은 지하철 타면 안 돼.
เดี๋ยวมาดูนะ คือแบบว่า
항상 차들이 돌아다니는 돌아다니는
คือแป๊ะอนาแป๊ะ
왜 지하로 다니니?
แล้วคือแบบว่าถ้าได้รางวัลใช่ป่ะ คือแบบรวยมากเลยนะ ประมาณถ้าเทียบเป็นเงินไทยอ่ะ ครั้งหนึ่งอ่ะสี่สิบล้านบาทโดยประมาณ เออ
아, Lott 사기 힘드 네.
อ่ะโอเค
어?
네, 감사합니다 โอเค ทีนี้ได้มาแล้วนะคะ ใบบนเป็นใบที่เราเลือกเอง ส่วนใบล่างเป็นใบที่เราให้เขาเลือกอัตโนมัติ เออ โอเคเนาะ อันนี้คือการซื้อหวยของเกาหลีนะคะ เดี๋ยวยังไงถูกไม่ถูกเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีนะ โอเค ขอให้อ้อมถูกแล้วกันเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ